สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงที่เรื่องคลิปนี้เราจะมาในหัวข้อที่ว่า ศัตรูของคุณแอบกลัวมุมไหนในตัวคุณนะคะ จะเป็นพลังงานบางอย่างเนาะก็เป็นคลิปเหมือนกับว่าดูดวงส่วนตัวนะเพราะว่าเป็นคลิปแรนดอมจะมีพลังงานตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะกด subscribe ไลค์แชร์อนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยเรามาตรวจสอบลัคนาราศีของนะท่านสมาชิกนะไม่ว่าจะเป็นคนไทยในต่างถิ่นแดนต่างประเทศต่างจังหวัดนะคะหรือว่าสปป.ลาวท่านสมาชิกนะที่เป็น FC ด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะ พลังงานของคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ มี ธาตุลมนะพลูโตมิถุนตุลกุม วอเตอร์ธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกจูปิเตอร์คนที่เกิดในวันพฤหัส Moon ราศีมีนราศีกรกฎ มาราศีเมษราศีพิจิก ยูเรนัสชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ แอริสราศีเมษธาตุไฟ เมอร์คิวรีคนที่เกิดในวันพุธธาตุน้ำ แคปริคอนราศีมังกรธาตุดิน วิโก้ราศีกันธาตุดินนะคะ เอิร์ธธาตุดินพฤษภกรกฎแล้วก็ Saturn คนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณ และศัตรูคู่อริของคุณหรือว่าพลังงานที่เราสงสัยนะมี10 17 22 6 20 24 1 18 26 14 15แล้วก็19นะคะ อนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe ไลค์แชร์เนาะ ตรวจสอบอักษรย่อชื่อจริงชื่อเล่น B Bird นกนะ N D Dog Y I P พิหมูนะคะ ไม่ว่าคุณนะท่านสมาชิกนะคะจะรับฟังรับชมเรื่องราวอะไรนะไม่ว่าจะจากแอปไหนๆนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะหาเหตุและผลมาสนับสนุนช่วยเหลือในการตัดสินใจนะคะทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ นะมีที่มาที่ไป เนาะมีเหตุและผลของตัวมันเอง นะคะฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางใดๆแล้วขึ้นอยู่กับสตินะคะความคิดความอ่านนะคะการ เลือกที่จะตัดสินใจด้วยตัวเราเองนะเพราะว่า คนที่จะได้รับนะโทษแล้วก็ประโยชน์จากสิ่งสิ่งนั้นนะก็คือตัวเรา นะมี B N D Y I P Q T O นะคะ S Z U V นะคะสามารถกดพอหยุดแล้วก็ตรวจสอบอักษรย่อของคุณได้ พลังงานจะตรงกัน 100% นะคะก็ต้องมีทั้งอักษรย่อของคุณ นะแล้วก็ลัคนาราศีของคุณวันที่เกิดของคุณนะแต่ถ้าจะมีอย่างใดอย่างหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องราวของคุณเพียงแค่ 50-60% เท่านั้นนะคะ เรามาตรวจสอบนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าพลังงานนะคะที่แอบแฝงอยู่ในตัวของคุณณตอนนี้เวลานี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบ้างนะหลายๆคนหลายท่านก็มีความเชื่อมั่นศรัทธานะในสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเองหรือว่าอาจจะเชื่อต่อๆกันมาจากคนอื่นนะใดๆแล้วสิ่งที่อยู่กับเรานะเทวดาประจำตัวของเราสติของเราความรู้ความสามารถของเราความคิดของเรานั่นแหละ นะคือจะเป็นสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นประสบพบเจอนะกับเหตุการณ์ต่างๆนะคะ ไพ่พรหมยานเทพเพลิงเนี่ยนะเป็นเทวดาที่สถิตอยู่บนสวงสวรรค์ มีลักษณะเหมือนดวงตะวันดวงไฟนะคะ ความหมายของไพ่คือความเดือดเนื้อร้อนใจความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทแล้วก็เรื่องราวที่ทำให้ทุกข์กายไม่สบายใจ ควรที่จะสงบสตินะคะจิตใจนะใจเย็นสุขุมรอบคอบในการแก้ไขปัญหาณช่วงนี้เวลานี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการงานอึดอัดจากที่ทำงานบุคคลรอบข้างองค์กรภายในเจ้านาย นะคะเพื่อนร่วมงานมีสภาวะของความตึงเครียดนะจนอยากจะให้ทำให้คุณลาออกได้ฉะนั้นก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรนะอย่าใจร้อนอย่าวู่วามนะคะเพราะว่าผลเสียที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตก็มีนะคะ ควรคิดแล้วก็วางแผนเพื่ออนาคตของตัวเองไว้ให้ดีที่สุด พระแม่ปวารตีนะคะองค์พระแม่ปวารตีเป็นพระมเหสีของพระศิวะมีโอรสคือพระพิฆเนศแล้วก็พระขันธกุมารนะคะเรียกอีกอย่างหนึ่งนะมีชื่อหลายอย่างนะคะคือพระแม่อุมาพระมเหสีพระมหาเทวี นะคะความหมายก็คือ มีความเมตตากรุณามีความอบอุ่นอ่อนโยนนะมีจิตใจที่ใสซื่อบริสุทธิ์นะดุจความรักของแม่ที่มีต่อลูกจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักเอาใจใส่ห่วงใยเอ็นดูอุปถัมภ์ค้ำชูและให้ความช่วยเหลือ นะคะแล้วก็มีความสุข นะจะได้รับการยอมรับสนับสนุนต่างๆนะจากผู้บังคับบัญชาหรือว่าเพื่อนร่วมงานหากนะไม่สามารถที่จะ หาวิธีหาหนทางออกในการ ตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ก็อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่แอบคอยให้ความช่วยเหลือคุณก็ได้นะคะ ก็จะมีความสุขกายสุขใจในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเงินทองมีโชคมีลาภ นะคะ แล้วก็พระแม่โพธิ์ศพนะคะก็เป็นเหมือนกับพระแม่ที่เกี่ยวกับในเรื่องของ อาหารข้าวปลาอาหารธัญพืชนะคะความอุดมสมบูรณ์นะรูปร่างสง่างามความเพียบพร้อม ก็บุคคลที่นะจับได้ไพ่ใบนี้ก็จะมีความอุดมสมบูรณ์นะร่ำรวยทรัพย์สินเงินทอง นะใช้ชีวิตในเรื่องของฐานะการเงินคู่ครองประสบความสำเร็จนะคะหรือว่าจะมีโอกาสที่แบบเหมือน มีคู่ครองคนดีๆเข้ามาในชีวิตสำหรับคนโสดนะคะแล้วก็ สำหรับในเรื่องของ การจับจ่ายใช้สอยนะคะ ไม่มีปัญหาในเรื่องของการเงินนะแต่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างนะคะ ก็ มีชีวิตที่สุขสบายนะณช่วงเวลานี้ ก็ถือได้ว่านะคะการเงินเราไม่ฝืดเคืองนะแต่การงานเราอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาบ้างนะคะ เรามาดูกันว่าพลังงานของคุณตัวตนของคุณมีสิ่งใดที่แบบ ทำให้ ศัตรูของคุณ มองเห็นนะคะแล้วรู้สึกกลัวนะพลังงานที่โดดเด่น ตัวตนของคุณที่โดดเด่นนะคะ ศัตรูมองเห็นสิ่งใดในตัวคุณ Knight of Cups นะคะมี เรียกว่าในเรื่องของกิริยาท่าทางนะคะอัธยาศัยนะคะมีไมตรีจิตนะคะ เป็นมิตรกับบุคคลทั่วไปนะเป็นคนที่เหมือนกับว่าใครๆเห็นใครๆก็รักนะมีณเมตตาเนี่ยนะเป็นคนที่เหมือนขยันทำงาน นะคะแล้วก็มักที่จะได้รับโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่เหมือนกับอาจจะ ค่อนข้างที่จะรักความสันโดษ นะชอบอยู่คนเดียวชอบไปไหนมาไหนคนเดียวไม่ค่อยที่อยากจะสุงสิงกับใคร นะคะเป็นคนที่เหมือนกับว่า เป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะมั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่นะคือจริงๆแล้วอาจจะเป็นคนเก่งมีความรู้มีความสามารถนะคะผู้หลักผู้ใหญ่เล็งเห็นถึงความรู้ความสามารถถึงความดีถึงความที่ตัวของคุณเนี่ยสามารถที่จะทำงานสิ่งนี้สิ่งนี้ได้แต่คุณไม่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะแล้วก็รู้สึกว่าคือเหมือนกับคุณอยากจะ อยู่เงียบๆนะรักสันโดษนะไม่อยากจะ ทำสิ่งอื่นใดทั้งๆที่คนอื่นเขาก็เห็นนะหรือว่าหัวหน้า นะบุคคลอื่นเห็นว่าคุณอ่ะเก่งแล้วก็มีความรู้มีความสามารถแต่คุณกลับรู้สึกว่า ฉันไม่มีความสุขเลยกับการที่ฉันเก่งนะกับการที่ฉันโดดเด่นกว่าคนอื่น นะเพราะว่าคุณไม่อยากจะเหมือนกับว่า เป็นที่จับตามอง นะหรือว่าเป็นจุดศูนย์กลาง ของคนอื่นแล้วทำให้คนอื่นเกลียดชังประมาณเนี้ยคุณรู้สึกว่าความโดดเด่นของคุณความเก่งของคุณความฉลาดของคุณ ทำให้คนอื่น ไม่ชอบคุณ นะคะคุณก็เลยอยากจะเก็บตัวนะอยากจะอยู่ในพื้นที่ของคุณอยากจะไปไหนมาไหนคนเดียวไม่อยากจะโดดเด่นไม่อยากจะทำอะไรแม้หัวหน้านะหรือว่าเพื่อนร่วมงานสนับสนุนให้คุณทำอย่างนั้นคุณทำอย่างนี้หรือว่าอยากจะให้คุณเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้า นะกลุ่มงานของคุณสายงานของคุณแต่คุณบอกไม่เอาอ่ะนะคะไม่ชอบฉันไม่อยากโดดเด่นฉันไม่อยากมีความรับผิดชอบใดๆนะก็เลยเหมือนกับว่าทำให้นะบุคคลเหล่านั้นเกิดความผิดหวังนะการที่เหมือนกับว่าคุณรู้สึกว่าไม่อยากจะโดดเด่นเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะมาจากไม่อยากจะถูกคนอื่นอิจฉาไม่อยากจะมีศัตรูนะไม่อยากจะโดน นะคนอื่นแบบมองว่าเราเป็นตัวประหลาดอะไรเงี้ยนะทั้งๆที่คุณแบบคือมีความรู้มีความสามารถมากๆเลยนะแต่ฉันอยากจะอยู่ในพื้นที่ของฉันฉันอยากจะเก็บตัวอยู่เงียบๆคนเดียวนะเหมือนเป็นนักบวชอะไรประมาณนี้เหมือนจะปล่อยวางและไม่อยากจะสนใจในเรื่องของ ความก้าวหน้าของอาชีพการงานคือฉันพอใจในสิ่งที่ตัวเองที่ฉันมีอยู่แล้วการเงินฉันก็มีการงานฉันก็อยากทำไปเรื่อยๆแบบเนี้ยคือแบบไม่อยากจะ มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ก้าวหน้าไปมากกว่านี้แล้วนะคะไม่อยากจะโดดเด่นเดี๋ยวจะทำไม่ได้หรือว่าเหมือนจะ ถูกคนอื่นนะคะแบ่งพรรคแบ่งพวกนะคะประมาณนี้คุณอยากจะเป็นแบบมนุษย์ธรรมดา นะคะที่แบบใช้ชีวิตนะไปวันๆนึงไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมากมายนะ ก็แล้วแต่ ความคิดของแต่ละคนนะคะเรามาดูกันว่า ศัตรูของคุณนะคะเหมือนทุกๆคนเนี่ยนะให้การสนับสนุนคุณนะ หัวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมองเห็นความรู้ความสามารถของคุณนะแต่ก็มีศัตรูของคุณ นะที่แบบอาจจะไม่เปิดเผยตัวตนก็ได้ เขาแอบกลัวสิ่งใดในตัวคุณนะคะมาดูซิศัตรูของคุณเนี่ยจะเป็นใครเนี่ย ศัตรูของคุณจะเป็นพลังงานของคนที่ เหมือนเขาจะยินดีนะคะเกษมเปรมปรีนะคะยินดีกับคุณนะสนับสนุนคุณยิ้มให้คุณนะคะเหมือนกับว่าเวลาที่คุณได้รับคำชื่นชม เขาก็จะยินดีกับคุณแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณนะคะ อาจจะทำผิดพลาด นะแล้วก็ศัตรูของคุณเนี่ยแอบแทงลับหลังนะแอบแทงข้างหลังด้วยนะแอบพูดลับหลังว่าเนี่ยคุณก็มีมุมของการที่แบบทำผิดพลาดนะไม่ควรที่จะได้รับการยกย่อง นะคะเพราะว่าคนคนนี้รู้สึกว่าเขาแอบพูดลับหลังคุณต่อหน้าเขาก็พูดดีกับคุณนั่นแหละ นะต่อหน้าก็แบบแสดงความยินดีที่แบบหัวหน้าหรือว่าเพื่อนร่วมงานสนับสนุนให้คุณนะได้ตำแหน่งนี้ได้รับมอบหมายหน้าที่การงานนี้แต่ในใจของเขามีความรู้สึกว่า คุณไม่ได้เหมาะสมคุณไม่ได้เก่งพอ คุณไม่ได้มีความรู้ความสามารถพอ นะคะเขารู้สึกอย่างเงี้ยเพราะว่า The Devil 2เหรียญคือแบบ มันมีความที่ต่อหน้าทำอย่างนึงนะต่อหน้าพูดอย่างนึงลับหลังนะในใจคิดอีกอย่างนึงเขายังคิดว่าตัวเขาเนี่ยน่าที่จะได้รับสิ่งนั้นได้รับโอกาสนั้นมากกว่าคุณซะอีก นะแล้วเขาก็มองว่าเขาเก่งกว่าคุณซะอีกอะแต่คุณแบบประมาณที่ เรียกว่าได้รับการเสนอตัวหรือว่าได้รับ ความคิดเห็นจากบุคคลอื่นนะเพื่อนๆนะคะที่เข้าข้างคุณแต่คนคนนี้นะมีหนึ่งเดียวเท่านั้นที่รู้สึกว่าฉันต่างหากล่ะควรที่จะได้รับมอบหมายหน้าที่นี้มากกว่าคุณนะคะมันเป็นพลังงานของแบบ ผู้หญิงผู้ชายเก้าเหรียญอะผู้ชายเก้าถ้วยผู้หญิงเก้าถ้วยอะเป็นคนที่แบบ friendly สนุกสนานนะยิ้มนะคะ พูดแล้วก็ยิ้มหัวเราะอะไรเงี้ยคือแบบเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับมีความสุขตลอดเวลาดีใจยินดีกับสิ่งที่คุณได้รับแต่ในใจนะเกิดนะริษยาหรือว่าเกิดความอิจฉาอยู่ในใจแต่ไม่กล้าแสดงออกเพราะว่า คนส่วนใหญ่สนับสนุนคุณนะคะ คนคนนี้ มีความเศร้าเสียใจ นะที่รู้สึกว่าคุณโดดเด่นกว่าเขาคุณสวยกว่าเขา คุณฉลาดคุณดูดีคุณได้รับโอกาสดีๆมากกว่าเขาอีกเขายืนมองผลงานของคุณอยู่ที่ไกลๆเขามีความรู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยคือแบบ ควรที่จะได้รับสิ่งนั้น ควรที่จะมีความรู้ความสามารถนะมากกว่าคุณซะอีกนะแต่จริงๆแล้วนะมันเหมือนกับว่า8เหรียญกลับหัวเนี่ย คนอื่นไม่เห็นเลยนะคือพลังงานส่วนใหญ่อะนะเพื่อนกลุ่มใหญ่ส่วนใหญ่จะมองว่าคุณโดดเด่นมากกว่าเขาจะมองว่าคุณมีความรู้มีความสามารถมากกว่าเขาซะอีกนะดูแบบกล้าพูดกล้าทำกล้าแสดงออกมากกว่านะดูแบบทุกคนชื่นชมคุณอะ แต่มีคนเดียวเท่านั้นที่รู้สึกนะรู้สึกไม่ชอบรู้สึก ว่าคุณไม่เหมาะสมนะกับคำเชิญชมสรรเสริญหรือว่าไม่เหมาะสมกับการที่จะได้รับมอบหมายหน้าที่ตำแหน่งนี้ให้เป็นรองหัวหน้าหรือว่าประสบความสำเร็จเนี่ยแต่คนส่วนใหญ่มองว่าคุณเนี่ยคือแบบควรที่จะได้รับตำแหน่งหน้าที่เนี้ยคุณเก่งเนี่ยนะคะคุณเหมือนกับว่าคุณถ่อมตัวนะคุณเหมือนกับว่าเวลาที่คุณจะแสดงออกอะไรแล้วคือสามารถที่จะ ควบคุมสถานการณ์หรือว่ามีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มากกว่าเขาอีกมีความอ่อนโยนนะแล้วก็มีการที่มีสติมีปัญญาในการตัดสินใจที่สามารถที่จะเหมือนกับเป็นคนใจเย็นได้แต่คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่แบบเหมือนใจร้อนอ่ะเหมือนรีบๆนะคะก็เลยทำให้เพื่อนๆนะไม่สนับสนุนเขานะแม้เขาจะมีอายุมากกว่าคุณก็ตามแต่นะคะมันมีความที่เหมือนกับว่าไม่น่าเกรงใจ ไม่น่าเคารพนะจากเพื่อนๆนะคะคนคนนี้ เขาก็เลยเหมือนกับมีการที่ ไปพูด นะคะเวลาที่อยู่ลับหลังคุณอะไปแอบพูดกับเพื่อนๆกลุ่มของเขา นะที่เหมือนกับว่า อาจจะไม่ได้มีผลหรอกนะต่อการตัดสินใจ ในการที่ตัวคุณเนี่ยนะได้รับการสนับสนุนจากหัวหน้างานจากเพื่อนร่วมงานนะคะคือไปพูดกับคนอื่นลับหลังอ่ะโดยที่แบบว่าอาจจะเป็นแผนกอื่น เพื่อนร่วมงานคนอื่นนะคะไปพูดเสียหายกับคุณนะว่าคุณไม่ควรที่จะได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานเนี้ยอายุยังน้อยหรือว่าไม่มีความรู้ความสามารถพอ จริงๆแล้วมันก็มีบางเรื่อง ที่เขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ตัวคุณเนี่ยสามารถที่จะทำได้คุณก็ไม่รู้แต่คุณสามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์หรือว่าปัญหาต่างๆได้ นะคะก็เลยทำให้เหมือนว่าคนคนนี้นะมีความที่แบบไม่ชอบคุณนะที่เห็นคุณได้ดีได้โอกาสดีๆกว่าเขาได้ความสำเร็จนะได้รับคำชื่นชมนะมีเพื่อนๆสนับสนุนนะตลอดเนี่ยคือเพื่อนจะเสนอชื่อของคุณนะคะให้ โดดเด่นนะให้ได้รับตำแหน่งนี้ประมาณนี้นะคะมาดูซิว่า ศัตรูของคุณเขาแอบกลัวมุมไหนในตัวคุณนะ เขาแอบกลัวว่าคุณเนี่ย ถ้าแบบว่า เป็นหัวหน้ากลุ่ม คุณจะเป็นคนที่เหมือนกับ เป็นคนตรงไปตรงมา เป็นคนรักความยุติธรรมนะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะแล้วก็คุณอาจจะตัดสินใจ ในการที่เหมือนเวลาที่คนอื่นเขา ทะเลาะกันหรือว่ามีปากมีเสียงกัน อย่างเงี้ยนะคุณจะเหมือนกับเป็นคนที่ตรงไปตรงมาจนเกินไปอ่ะนะคะไม่ชอบในความยุติธรรมของคุณนะไม่ชอบในความที่แบบตัวคุณเนี่ย เป็นคนที่ซื่อสัตย์เป็นคนที่ซื่อตรงเป็นคนดีนะแล้วคุณจะตัดสินถูกอ่ะประมาณเนี้ยแสดงว่า หนึ่งในจำนวนที่เข้าข้างคุณนะต้องมีใครบางคนที่แบบสนิทกับคุณแน่ๆ นะคะแล้วก็ประมาณที่อาจจะมีการยุแยงตะแคงรั่วให้คุณไปเกลียดเขาก็ได้นะคนคนนี้ก็เลยรู้สึกไม่ชอบคุณไม่อยากจะให้คุณได้ตำแหน่งนี้นะแล้วก็เป็นหัวหน้าของเขาประมาณเนี้ยนะเพราะว่าคุณน่าที่จะมีผล ต่อการใช้ชีวิตของเขากับเพื่อนคนนี้ด้วยนะคะหรือว่าอาจจะมีบางคนที่แบบ เคยเป็นเพื่อนกับศัตรูของคุณ แล้วเขาอะไปเล่าเรื่องราวของคุณบางอย่างนะคะเป็นความลับเป็นการนินทาใส่ร้ายป้ายสีคุณนะแล้วคนเนี้ยเผอิญว่า เป็นคนนิสัยที่แบบประมาณที่ เรียกว่าเป็นลิ้นสองแฉกอะไรประมาณนี้คือถ้าแบบคุณได้ตำแหน่งหน้าที่การงานดีได้ขึ้นเป็นหัวหน้านะคะคนคนนี้อาจจะแปรพักแปรพวกมาเข้าข้างคุณแล้วก็จะพูด ถึงเขา ในวันที่เขานินทาคุณก็ได้เขาก็เลยไม่อยากจะให้คุณได้ดีเพราะว่ามันจะมีอยู่นะจำพวกนึงที่แบบสามารถที่จะเข้าข้างใครก็ได้ประมาณนี้นะก็เลยไม่อยากจะให้คุณโดดเด่นนะเดี๋ยวคุณจะรู้ความจริงว่าเขาเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้ชอบคุณหรอกนะเดี๋ยวก็กลายมาเป็นศัตรูกันอีกนะคะเขาก็เลยกลัวนะกลัวในการที่แบบเหมือนตัวคุณเนี่ยนะจะตัดสินอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือว่ารู้ความจริง จากการกระทำคำพูดของเขาที่เขาเคยใส่ร้ายป้ายสีคุณจากคนคนหนึ่ง นะคะ แล้วก็ศัตรูของคุณกลัวเดอะสตาร์นะคุณเป็นคนที่โดดเด่น คุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงได้รับความสำเร็จนะได้รับ ความรักความเมตตา จาก คนทั่วไปบุคคลรอบข้างนะคะแล้วก็เหมือนกับมีชื่อเสียงด้วยทุกคนก็น่าที่จะให้ความเกรงใจคุณให้ความเคารพคุณ ตัวเขาก็เลยคิดว่าตัวคุณเนี่ย เป็นคนที่ซื่อสัตย์ เป็นคนที่ซื่อตรงนะคะเป็นคนที่ ทำอะไรก็นะประสบความสำเร็จนะได้รับชัยชนะ ได้รับโอกาสดีๆ ทุกคนจะต้องกลัวคุณ รวมทั้งเขาด้วยนะเพราะว่าคุณเป็นคนดีคุณเป็นคนซื่อสัตย์คุณเป็นคนรักความยุติธรรม นะและคุณก็สามารถที่จะตัดสินใจที่แบบเหมือน สามารถที่จะสั่งหรือว่าบอกหรือว่าทำให้คนคนนั้นที่เป็นศัตรูของคุณเนี่ย พังพินาศได้ เพราะ ตัวคุณเองนะเพราะว่าทุกคนจะต้องเชื่อฟังคำพูดของคุณเชื่อเพราะว่าคุณเป็นคนดีนะในพื้นฐานของการที่แบบบุคคลทั่วไปเนี่ยเพื่อนร่วมงานหรือว่าสังคมรอบข้างเนี่ยจะเชื่อฟังคำสั่งของคุณคำพูดของคุณทุกอย่างแล้วนะคนที่เป็นศัตรูของคุณก็คือกลัวว่าเขาจะเหลือตัวคนเดียวไม่มีใครเข้าข้างเขานั่นแหละนะคะในสิ่งที่เขากลัวเพราะว่าการที่ตัวของคุณเนี่ย ยึดมั่นถือมั่นในความดีในสิ่งดีงามมาตลอดเนี่ยพอเหมือนกับว่าได้รับโอกาสดีๆได้รับชื่อเสียงได้รับความรักความเมตตา นะคะก็ทำให้ศัตรูของคุณนะคะไม่กล้าที่จะเข้ามาใกล้ไม่กล้าที่จะเหมือนกับเผชิญหน้าเลยอ่ะเพราะความดีของคุณนะทุกคนก็เห็นในสิ่งที่คุณทำนะคะฉะนั้นมันเหมือนกับว่า พื้นเพความหลังของคุณอ่ะคุณเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายนะเป็นคนที่แบบเหมือนกับว่าคิดดีพูดดีทำดีมาตลอดนะเป็นคนที่ ทำอะไรก็มีคนนับหน้าถือตาเชื่อถือเชื่อฟังคำพูดของคุณ แล้วศัตรูของคุณก็มองเห็นว่านะสิ่งนี้แหละที่มันน่ากลัว เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะเอาความดีของเขาเอาคำพูดของเขาบางอย่างมาโน้มน้าวจิตใจคนอื่นได้นะ ทำให้คนอื่นไม่เชื่อในคำพูดของเขาในการกระทำของเขาแม้ว่าเขาจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ตามแต่ พฤติกรรมของเขาน่ะนะความที่ตัวเขาเนี่ยอาจจะทำอะไรที่มัน ผิดแผกแตกต่างคนอื่นบ้างนะคะนอกลู่นอกทางนิสัยไม่ดีเนี่ยนะคนอื่นเขาก็เห็นฉะนั้นคือสิ่งเหล่านี้แหละก็พิสูจน์ได้แล้วว่าคนคนนี้ไม่มีอะไรมาสู้คุณได้เลยนะคะ ไม่สามารถจะแข่งขันกับคุณได้เพราะว่าไม่มีความดีมาสู้กับคุณ นะ เรามาดูซิว่านะคะศัตรูนะแอบกลัวมุมไหนของคุณบ้าง The Judgment in Reverse นะกลัวเจ้ากรรมนายเวรสิเหมือนกับว่าศัตรูของคุณเนี่ยเป็นเหมือน เขามีเจ้ากรรมนายเวรเยอะนะคะเขามีศัตรูเยอะนอกจากคุณนะที่เป็นคนดีๆนะที่เป็นคนยึดมั่นถือมั่นใน ความดีความถูกต้องแล้วเขาก็ยังมีคนที่แบบเขาเป็นนินทาว่าร้ายนะเยอะแยะมากมายนะคะคือแบบเป็นคนที่ปากไม่อยู่สุขอะ นินทาไปทั่วนะคะ7ถ้วยเนี่ยคือแบบนินทาคนนั่นคนนี้นะพูดไปเรื่อยเปื่อยไม่รู้จริงหรือจริงหรือเท็จนะคะพูดไปหมดเลยสุดท้ายแล้วเรื่องราวต่างๆนะคะมันก็สะท้อนย้อนกลับมาหาตัวเขานั่นแหละเขาพูดอะไรออกไปเนี่ยมันเหมือนกับว่าสิ่งที่เขาพูดออกไป นะมันตีกลับเขาหมดเลยนะคะมันเป็นเหมือนกับว่ามันบางทีมันก็เป็นเรื่องไม่จริง นะคะแล้วมันก็นะทำให้คนเหล่านั้นคนที่เขาได้รับรู้รับฟังเนี่ย นะมองว่าศัตรูของคุณเนี่ยคือแบบ เหมือนกับว่ารู้ไม่จริงแล้วก็นำไปพูดอะนะคะนำไปนินทาคนอื่นเขาชอบนินทาชอบอิจฉาคนอื่นเขานะขี้โม้นะโน่นนี่นั่นแบบประมาณที่เหมือนพูดไปเรื่อยอะสุดท้ายแล้วก็หาความจริงไม่ได้พอเหมือนจะพูดความจริงบ้างแหละนะคะถ้าแบบกรณีที่คุณเหมือนอยากจะตลบหลังเขาประมาณที่แบบคุณอยากจะโกหกว่าคนคนนี้นิสัยแบบเนี้ยนะไปพูดให้คนอื่นฟัง นะคนอื่นไม่เข้าข้างคนนี้นะ ถ้าแบบเขาไม่ได้ทำจริงๆอะแต่คนอื่นจะเข้าข้างคุณเพราะว่าคุณ <laughs> ทำดีมาตลอดแต่อย่าใช้สิ่งนี้นะไปทำร้ายเขาเลยนะเพราะว่าแค่นี้เขาก็ไม่เหลือใครแล้วนะเขาน่าสงสารแบบคือตัวคนเดียวอะพูดไปทำอะไรไปก็ไม่มีใครเชื่อไม่มีใครสนับสนุนเขานี่แหละคือเวรกรรมในการที่แบบนะช่วงเวลาที่ผ่านมาเขาเป็นคนไม่ดีอะนะเป็นคนที่ชอบพูดนินทาใส่ร้ายคนอื่นเขา นะผลสุดท้ายแล้วคนคนนี้ไม่ว่าเขาจะทำอะไร นะคะเขาจะโดดเดี่ยวเดียวดาย นะเขาจะไม่มีคนเชื่อฟังเขาไม่มีคนช่วยเหลือเขาไม่มีคนสนับสนุนเขา นะคะคนอื่นเนี่ยจะไม่มีความเคารพยกย่องในตัวเขาหรือว่าแม้เขาจะเหมือนเขาเก่งเหมือนเขารู้นะคะแต่ไม่มีใครที่จะเชื่อเขาเลยอะนะประมาณที่แบบว่า พูดไปสองไพเบี้ยนะคะประมาณที่แบบ คือเขาจำเป็นจะต้องนิ่งนะคะแม้เขาจะรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมสำหรับเขาก็ตามแต่ สุดท้ายแล้วคนที่แบบทำดีสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายหรือว่าทำอะไรที่เหมือนกับว่า ยึดมั่นถือมั่นในความถูกต้องนะคะก็จะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้รับการช่วยเหลือหรือว่านะเห็นอกเห็นใจ นะจากผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ดีอะนะฉะนั้นนะศัตรูของคุณก็เลยมีความที่แบบเหมือนเกรงกลัวนะบารมีของคุณมากๆเกรงกลัวในความรู้ความฉลาดของคุณมากๆถ้าแบบคุณ นะคะเหมือนกับนิ่งๆเฉยๆไม่สนใจใยดีไม่แคร์ใครนะไม่อยากเป็นศัตรูกับใครเนี่ยคือคุณไม่อยากจะมีปัญหากับใครแต่จริงๆแล้วคุณสามารถที่จะแก้แค้นนะคะหรือว่าเอาคืนศัตรูของคุณได้ในวิธีของคุณโดยคุณที่แบบทำให้เขาเจ็บปวดเสียใจมากกว่าคุณอีกคุณก็ทำได้แต่คุณอาจจะเลือกที่จะไม่ทำเพราะว่าคุณมีความเป็นวุฒิภาวะนะผู้หลักผู้ใหญ่ที่นะคะรักความถูกต้องรักความยุติธรรมนะแล้วก็ทำให้คนอื่นเชื่อมั่นเชื่อถือในความยุติธรรมของคุณได้อะนะเป็นที่รักของคนลูกน้องเป็นที่รักของเพื่อนๆร่วมงานนะคะก็เลยเหมือนกับว่า สร้างในเรื่องของความน่าเชื่อถือให้กับคนอื่นได้เป็นอย่างดีแต่ศัตรูของคุณคือแบบพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อพูดไปก็ไม่มีใครนับถือนะเหมือนแก่หัวงอกไปวันๆนึงประมาณนี้นะคะคือแบบอายุมากแล้วนะแก่มากแล้วนะพูดไปนะก็เหมือนอดีตอะคือเป็นคนที่ชอบพูดจานินทาใส่ร้ายคนอื่นนะคะแล้วก็ทำเรื่องไม่ดีทำตัวแย่ๆข่มคนอื่นเนี่ยนะมีพฤติกรรมที่แบบ อดีตมันไม่ดีอะนะพอจะมาปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงตัวเองตอนนี้ก็ไม่ทันละเพราะว่าภาพลักษณ์ในอดีตมันติดตาคนอื่นไปแล้ว นะคะก็คนที่น่ากลัวที่สุดก็คือคุณนั่นแหละนะที่แบบทำตัวเสมอต้นเสมอปลายตลอดเวลา นะคะ ฟังเพื่อเป็นการแนวทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ